สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูออยนะ วันนี้เล่มเดิมเลยลูก แต่วันนี้เราจะทำในใบงานที่ 6 ลูกมาดูนะ ในใบงานที่ 6 เนี่ยเขาบอกว่าทำเกี่ยวกับว่าอวัยวะต่างๆของร่างกาย ลูกดูอันดับแรก อันนี้คืออะไร อันนี้คือลูกตาใช่ไหม ลูกตา มีหน้าที่อะไรเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมลูก ลูกตามีหน้าที่ในการมองอะไรคะ มองเห็น ถ้าเกิดว่าเราไม่มีลูกตาเราจะมองเห็นไหม ไม่เห็น อ่ะ อันต่อไปอวัยวะต่อไปนี่คืออะไร จมูก จมูกมีหน้าที่อะไรลูก จมูกมีหน้าที่สูดดมหรือดมกลิ่น ถ้าเกิดไม่มีจมูกลูกจะได้รับกลิ่นไหม ไม่รู้กลิ่นใช่ไหมคะ อันต่อไป นี่คืออะไรเอ่ย ปาก ปากของเรามีหน้าที่อะไร ว่ามีหน้าที่เอาไว้ทานอาหาร ถ้าเกิดไม่มีปากล่ะ เราจะใช้อะไรทาน ทีนี้อันต่อไปนี่คืออะไร อันนี้คือมือของเรา มือของเรามีหน้าที่อะไรลูก มีหน้าที่ไว้หยิบจับสิ่งของ อย่างเช่นจับเอกสาร จับดินสอเขียนใช่ไหมคะ และอันต่อไปเท้าของเรามีหน้าที่อะไรเด็กๆรู้ไหม เท้าของเรามีหน้าที่ในการเดิน ถ้าเกิดไม่มีเท้าเราเดินได้ไหมลูก ไม่ได้ ทีนี้เด็กๆมาดูใบงานนะ มาดูใบงานที่ 6 หน้านี้เลย ลูกดูในใบงานที่ 6 นะคะ เขาบอกว่าให้ระบายสีภาพที่ใช้อวัยวะอย่างเหมาะสม ดูภาพแรก ภาพแรกเด็กคนนี้กำลังทำอะไร เด็กคนนี้กำลังนั่งดูการ์ตูน เขานั่งยังไง เหมาะสมไหมลูก นั่งแบบนี้ เขานั่งบนพื้นแต่บนหมอน ถ้าลูกคิดว่าภาพนี้เขาใช้อวัยวะที่เหมาะสม ลูกก็ระบายสีลงไปในภาพ มาดูรูปที่สอง เขากำลังทำอะไรอยู่ลูก เขากำลังรับประทานอาหาร แต่เขาใช้อะไร รับประทานอาหารต้องใช้อะไร ใช้ปากก้มกินได้ไหม ไม่ได้ ลูกต้องใช้มือในการตักอาหารขึ้นมาทาน เพราะฉะนั้นรูปนี้ใช้อวัยวะที่เหมาะสมไหมลูก ถ้าลูกคิดว่าใช้อวัยวะที่เหมาะสมให้ลูกระบายสีลงไปในภาพนี้เลย ดูภาพที่สาม ภาพนี้ เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ย เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังใช้ผ้าเช็ดหัวอยู่ แสดงว่าเขาทำไม เขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ลูกคิดว่าเขาใช้อวัยวะที่ถูกต้องไหม จากการที่เราจะเอาผ้าเช็ดหัวเนี่ย เราต้องใช้อะไรหยิบผ้าขึ้นมาล่ะ เราต้องใช้มือใช่ไหมลูก แล้วตอนนี้เขาใช้อะไรอยู่ ถ้าลูกคิดว่าเขาใช้มือและมันถูกต้องแล้วให้ลูกระบายสีภาพนี้ลงไป ข้อต่อไป ภาพต่อไป ภาพที่ 4 ภาพนี้เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร เขากำลังใช้อวัยวะอะไรอยู่ลูกดูสิคะ เขากำลังใช้จมูกในการทำไมลูก ดมกลิ่น แต่กระดมกลิ่นอะไร ดมกลิ่นดินสอ ลูกคิดว่าจมูกทำหน้าที่อะไร ที่คุณครูเคยบอกเมื่อกี้ จมูกไว้ใช้ดมกลิ่น ดมได้ ดมทุกสิ่ง ดมแล้วแต่ลูกเลย ลูกอยากจะดมอยากรับรู้อะไร ลูกใช้จมูกดม แล้วลูกคิดว่าภาพเนี่ยเขาใช้อวัยวะที่ถูกต้องไหม ถ้าลูกคิดว่าเขาใช้อวัยวะที่ถูกต้องให้ลูกระบายสี <coughs> ส่วนภาพต่อไปภาพสุดท้ายลูกดูสิคะ เขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย เด็กสองคนนี้กำลังทำอะไร เด็กสองคนนี้กำลังนั่งฟังเพลง และเอ๊ะเขาใช้อะไรฟังเพลงล่ะ อะไรล่ะ ที่ทำให้เราได้ยินเสียง หูใช่ไหมลูก แล้วเขาใช้ถูกไหม ถ้าเขากำลังใช้หูที่จะฟังเพลงอยู่ ถ้าลูกคิดว่าถูกให้ลูกระบายสีไป โอเคไหมคะ
แล้วคุณครูก็อธิบายใบงานไปจบแล้วนะ ทีนี้วันนี้เราจะทำถึงแค่ใบงานที่ 6 และมาเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะลูกนะ บ๊ายบาย